การทำงานใน Workshop นี้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือ Horizontal Type Tool นะครับ พิมพ์ข้อความธรรมดานะครับ แต่ว่าเราจะมาตกแต่งให้ข้อความนั้นนะครับ เกิดเป็นมิติขึ้นมา ซึ่งเราจะเรียกข้อความลักษณะนี้ว่า Isometric นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เรามักจะใช้โปรแกรม Illustrator นะครับในการสร้างข้อความในลักษณะของ Isometric เพราะว่ามีเครื่องมือแล้วก็คำสั่งที่ใช้ในการจัดการค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าใน Photoshop เองเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งแนวทางการใช้งานนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง Free Transform แต่ว่าเราจะมีการกำหนดค่าเพิ่มเติมเพื่อกำหนดองศาและก็มุมของข้อความเนี่ยนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้นะครับการทำงานนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องพิมพ์ข้อความเข้าไปก่อนนะครับ โดยข้อความที่เราจะพิมพ์เนี่ยจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ผมจะทดลองพิมพ์นะครับคำว่า isometric หลังจากที่พิมพ์ข้อความเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือกใช้ฟอนต์นะครับ ซึ่งฟอนต์ที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ ควรจะเป็นฟอนต์ในลักษณะที่ไม่มีเชิงนะครับ วิธีการก็คือให้คลิกนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ดูรูปแบบของฟอนต์นะครับ ฟอนต์ที่ไม่มีเชิงก็จะเป็นลักษณะของฟอนต์ที่เป็นเหลี่ยมนะครับอย่างอังสนานิวนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าฟอนต์มีเชิงนะครับ ก็คือจะมีลักษณะเชิงของฟอนต์ยื่นออกมาจากด้านปลายของตัวอักษรนะครับ เราเลือกนะครับฟอนต์ที่เหมาะสม ซึ่งผมจะเลือกใช้ฟอนต์นี้นะครับ เป็นฟอนต์ที่ค่อนข้างเหลี่ยมมุมชัดเจนนะครับ แล้วก็ควรจะกำหนดฟอนต์นะครับให้เป็นตัวหนานะครับ ถ้าหากเราเลือกเป็นตัวหนาได้ก็เลือกเป็นตัวหนานะครับ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเลือกแบบฟอนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพิ่มขนาดฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเลือกแบบฟอนต์แล้วก็ปรับขนาดเรียบร้อยนะครับ ให้กดปุ่ม Ctrl J นะครับ ขึ้นมา1 layer ก่อนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอียงข้อความนะครับ วิธีการก็คือกดปุ่ม Ctrl T ครับ หลังจากนั้นนะครับ ดูบน Option Bar นะครับ ก็จะมีค่าที่เราสามารถกำหนดได้หลายส่วนมากๆเลยนะครับ ในส่วนที่เราจะต้องให้ความสนใจก็คือค่า h กับค่า v นะครับ ค่า h กับค่า v เนี่ยเป็นการกำหนดค่าเพื่อ skew นะครับ ก็คือการเอียงภาพนะครับ ก็จะเป็นการเอียงภาพในแบบแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เราจะมากำหนดค่าในส่วนของ v ครับ โดยกรอกค่า 20 ลงไปนะครับ ตัวอักษรก็จะเอียงนะครับในลักษณะ skew นะครับแบบ 20 องศา แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ เรามาทำงานที่ layer ด้านล่างอีกหนึ่ง layer นะครับที่เรา เตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับ กดปุ่ม Ctrl T เหมือนเดิมครับ แล้วกรอกค่า Skew เหมือนเดิมครับเป็น 20 องศานะครับ เราจะได้ภาพในตำแหน่งเดิม แต่นะครับคราวนี้เนี่ยให้นะครับมากรอกค่าในส่วนของค่า h นะครับเป็น -50 นะครับ ตัวอักษรจะถูก skew ทั้งแนวตั้งและแนวนอนทำให้ตัวข้อความเนี่ยนะครับเหมือนกับ อยู่ในระนาบเดียวกันกับพื้นนะครับ แต่ทีนี้พอเราเลื่อนตัวอักษรออกมาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า เงาของตัวอักษรเนี่ยมันยืดนะครับ สัดส่วนของตัวอักษรเนี่ยไม่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลดขนาดของตัวอักษรให้สั้นลงนะครับ โดย บน Option Bar เนี่ยจะมีค่า W กับค่า H ซึ่งจะเป็นสัดส่วนของตัวอักษรนะครับ ตอนนี้เนี่ยโซ่นะครับถูกคลิกเอาไว้ นั่นหมายความว่าถ้าหากเรากรอกค่าลงไปนะครับ ตัวอักษรจะถูกบีบนะครับ ให้เล็กลงทั้ง ด้านกว้างและด้านยาวนะครับ ก็ให้คลิกลูกโซ่ออกก่อนนะครับ แล้วกำหนดค่า h นะครับเป็น 70 เราจะได้สัดส่วนตัวอักษรที่ใกล้เคียงกับตัวอักษรที่อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าหากว่าตัวอักษรดูแคบไปก็อาจจะทดลองเพิ่มค่านะครับ ให้เหมาะสมนะครับ เมื่อได้ตัวอักษรที่มีแนวนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สัดส่วนของตัวอักษรถูกต้องนะครับ ให้คลิกปุ่มเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วเราก็จัดการนะครับ ย้ายตัวอักษรเนี่ยนะครับ ให้อยู่ชิดกัน นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเหมือนกับตัวอักษรนะครับ จะมีตัวอักษรที่นอนอยู่กับพื้น แล้วก็ตัวอักษรที่ตั้งขึ้นมา1อันนะครับ เราสามารถที่จะสร้างนะครับตัวอักษรขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ โดยการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ แล้ว drag mouse นะครับ เราก็จะได้ตัวอักษรขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ เราก็จัดตำแหน่งเหมือนเดิมครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ข้อความแบบ Isomatric นะครับ ก็จะมีข้อความทั้งหมด 3 นะครับ layer ด้วยกัน ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ให้กับทั้งข้อความแล้วก็ฉากหลังนะครับ ให้เกิดเป็นมิติที่น่าสนใจขึ้น ซึ่งเราสามารถเล่นสีนะครับ โดยการไล่ระดับความเข้มได้นะครับ ตรงนี้ก็ สามารถ เลือกสีได้ตามต้องการเลยนะครับ ว่าอยากจะใช้สีในโทนไหนนะครับ ผมจะทดลองนะครับ โดยการใช้สีในโทนสีม่วงแล้วกันนะครับ ผมจะใช้สีม่วงเข้มนะครับ เทนะครับลงไปที่ background ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนสีนะครับ ตัวอักษรที่อยู่ด้านล่างนะครับ คือตัวอักษร layer นี้นะครับ อาจจะใช้สีที่อ่อน กว่าเดิมสักเล็กน้อยนะครับ ทดลองเลือกสีนะครับ แล้วก็ layer ต่อไปนะครับ แล้วก็ layer บนสุด เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ข้อความในรูปแบบของ Isomatric Typography นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะกำหนดทิศทางของข้อความ แล้วก็สร้างข้อความนี้นะครับ ให้ดูเหมือนกับ เป็นข้อความแบบ3มิตินะครับ ซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ออกแบบงานกราฟิกที่หลากหลายได้มากขึ้นนะครับ